ล่าสุดค่ะถึงคิวของเพื่อนสอนนะคะ ได้มาลง IG อัปเดตโมเมนต์หลัง stage ที่ไปให้กำลังใจน้องลิซ่าค่ะ ก็จะมีรูปภาพถ่ายกับน้องลิซ่านะคะ มีรูปภาพน้องลิซ่าเพื่อนสอนต้าเหนิงน่ารักมากๆก็คือนั่งอยู่ที่เดียวกันนะคะ กับมามีน้องลิซ่านั่นเองค่ะ อันนี้เป็นรูปภาพคือ Day 2ค่ะเต้าลิสสวยน่ารักมากๆ แล้วก็เพื่อนๆก็สวยน่ารักมากๆเลย แล้วก็อันนี้เป็นโมเมนต์เล่าภาคต่อนะคะ หลังจากที่คุณโยเกิร์ตได้มาลงรูปภาพกับน้องลิซ่ามีแคปชั่นมาฝากค่ะ ซึ่งล่าสุดคุณโยเกิร์ตได้โพสต์ถึงน้องลิซ่าก็บอกว่าทุกครั้งที่ฉันได้พบเธอพลังของเธอทำให้ฉันนึกถึงความเข้มแข็งมั่นใจได้เต็มไปด้วยชีวิตชีวาเรียกได้ว่าน่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นพลังหญิงถึงพลังหญิงจริงๆนะคะเนี่ยคือน้องลิซ่านี่ก็คือมีการ direct หาคุณโยเกิร์ตใช่ไหมคะตอนที่รู้ข่าวก่อนหน้านี้นะคะเกี่ยวกับชีวิตคู่นะแล้วก็ไม่รู้จักกันมาก่อนเลยเรียกได้ว่าอบอุ่นหัวใจมากๆน่ารักมากค่ะคุณโยเกิร์ตแล้วก็ต่อมาค่ะก็มีรูปภาพน้องลิซ่านะคะ อันนี้จะเป็น guest สุดพิเศษของเต้านี้แต่ว่าแอดไม่แน่ใจว่าคือใครอย่างไรเด้อแต่ว่าก็จะเก็บนำมาเม้าท์มอยนะคะ เป็นโมเมนต์ด้านหลังเวทีสุดน่ารักค่ะ guest ของเราเยอะมากนะที่ประเทศไทยหวีดไม่หมดสักทีค่ะ แล้วก็คาดว่าน่าจะตามมาเรื่อยๆนะ ล่าสุดก็เป็นคิวของเพื่อนสอนแล้วก็ต้าเหนิงค่ะไป support น้องลิซ่าเสมอ ก็ฝาก engage ให้กับเพื่อนสอนด้วยนะคะ